กันอะไรเบอร์นั้นเลย
หวานเหรอครับ
ฮะ
ธรรมดามากเลยนะครับ
นี่เขาเนี่ย เขาเป็นหนุ่มนักรักอยู่แล้วคนนี้
ผมรักสิ่งรอบๆอยู่แล้วเออ
เออ คือเราวันนั้นเป็นวันที่ผมโอ้โหเพิ่งบินมาจากเกาหลีพอดีแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมัน14กุมภาวันวาเลนไทน์มันแบบว่าเป็นวันที่เอาจริงๆนะมันเป็นวันที่มีความหมายเหมือนกันเพราะว่าเราก็แบบ เราผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะรู้สึกว่ามันเป็นวันที่จริงๆมันก็บอกรักกันได้ทุกวันจริงๆวัน
จริงก็มีกันอยู่สองคนไม่บอกรักคนนี้จะไปบอกรักใคร
มัน เออ ใช่
ใช่ไหม
นั่นแหละ ครับ เขินไม่เอาไม่พูดละ
เขาเก่งมากนะอันนี้ผมขอยอมรับอย่างหนึ่งว่า ไม่ให้ไปรับ
อืม
แล้วเขาก็บอกว่า แล้วผมมาสงสัยอย่างหนึ่งว่าผมมาดูตลอดว่าจะถึงเมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่ แล้วพอเขามาปุ๊บเขามาพร้อมกับดอกไม้
อืม
เราก็เลยงงว่าเอาเวลาไหนไปซื้อ
อืม
เออแล้วเขามีการเขียนว่าแบบ you complete me ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเพราะตอนแรกไม่ได้คาดหวังเลยว่าเขาจะได้เตรียมอะไรให้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแค่แบบว่า ไม่ได้คิดอะไรมากแค่แบบ อาหารอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าอยากให้กลับมาแล้วแบบเพราะว่าอีกวันนึงเขาต้องทำงานเช้าด้วยก็อยากให้เขาแบบว่ามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เขาแบบอย่างน้อยแบบ welcome home อะไรอย่างเงี้ยกลับมาแบบ ได้รับบรรยากาศดีๆเนาะ
อืม
อากาศดีๆบรรยากาศดี
คือผมทำงานแบบผมไม่ได้จับโทรศัพท์เลยก็เลยแบบว่าโอเคไม่ได้หายไปไหนนะครับผมยังอยู่ตรงน่
ๆใช สาวีวายสาววายอันนี้ก่อนรวบก่อนเศร้าแล้ว
้ เออ
ผมเองก็ทำงานเหมือน